สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะนำเสนอฮานอยรวมมิตรนะครับฮานอยรวมมิตรเป็นฮานอย ทุกเรือฮานอยนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับฮานอยรวมมิตรฮานอยแปด ลำดับแรกฮานอยเฉพาะกิจก่อนแล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ จะต่อกันทุกๆหน่อยเลยนะครับดูให้จบทุกหน่อยนะครับประมาณ8 นาทีนะอันนี้คือฮานอยแรกนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจในเด่น 5 6 7นะครับขอเน้นที่6กับ7นะ6กับ7นะครับ เน้นที่7นะอย่างนี้นะ6 7เน้นที่8 9 2 3แล้วก็5นะครับ กันไว้นะครับ ส่วนตัวเน้นก็ขอเน้นที่7 7 8นะครับ7 8 7 9 7 7 2แล้วกันนะครับ ครับ เอา 7 8 7 9 7 2นะครับ เอา7 8 7 9 7 2มันกัน ส่วน6นะครับ6 8 6 9 6 2เหมือนกันนะครับตามนี้นะ ครับตามนี้เลยครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับจดเอาไปเลยนะครับ6กับ7นะครับวินก็8 9 2 3 5นะครับ7 8 8 7อย่าลืมจับคู่กันด้วยล่ะ7 6 6 7กันไว้ด้วยนะ7 8 8 7 7 9 9 7 7 2 2 7 6 8 8 6เอาอันนี้พิมพ์ผิดนะครับ6 8 8 6 6 9 9 6แล้วเนาะ6 2 2 6นะครับตามนี้นะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ครับ ลำดับต่อไปก็เป็นฮานอย กาชาดนะครับฮานอยกาชาดนะ ฮานอยกาชาดนะครับเดี๋ยว ทำออกไป ฮานอยกาชาด ฮานอยกาชาดเด่นอะไร ต้องลบทีละตัว ฮานอยกาชาดนะครับ เอา ฮานอยกาชาดนะครับ เด่นนะครับ4 5 6นะครับ เน้นที่5กับ6นะ5กับ6นะครับ5 6วินกับ7 8 0 1 2 7 8 0 1 2นะครับ7 8 0 1 2นะครับว่าจับคู่กันทางนี้6 6 0 6 0 6 1 6 2นะครับ 7 0ไม่ใช่50ดีนะ50 51 52นะครับแบบนี้นะครับฮานอยกาชาดนะ จดเอานะครับใช้เราฮานอยกาชาด5กับ6นะครับ5กับ6จดเอานะครับ5 6 7 8 0 1 2นะครับจดเอาเลยครับ จดทันอยู่เนาะ จดไม่ทันแล้วก็มือแตะวิดีโอให้หยุดไว้นะครับพักไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ลำดับต่อไปเป็นฮานอย พิเศษนะครับจดทันอยู่นะ พิเศษ เอาลืมทำมันนั้น เดี๋ยว ฮานอยกาชาด ลืมก๊อปไว้ <laughs> ทำครั้งแรก <laughs> ทำครั้งแรกแบบนี้ฮานอยพิเศษนะ ฮานอยพิเศษ พิเศษ ฮานอยพิเศษหรือฮานอยกาชาดฮานอยกาชาดตัวเนาะโอ้ย ฮานอยกาชาด ฮานอยกาชาดเดี๋ยวย้อนมาทำฮานอยเฉพาะกิจใหม่ ฮานอยกาชาดเสร็จแล้วนะครับต่อไปเป็นฮานอยพิเศษนะครับ งงไหมเนี่ย <laughs> ทำแบบนี้ครั้งแรก <laughs> โชว์ให้เห็นในวิธีทำงานเลย ฮานอยพิเศษนะครับ4 5 6เหมือนกันนะ4 5 6 7 8เอ้ามันทำไมอันเดียวกันอันเดียวกันเลยไหม เลขเดียวกันนะครับฮานอยพิเศษนะ ฮานอยพิเศษ0 1 2แต่คู่มันไม่เหมือนกันแล้วกันนะครับคู่มันไม่เหมือนกันนะ 6อะไร6 6 7 6 8 6 0นะ ไม่ใช่57 58 50นะครับ67 68 60นะครับฮานอยพิเศษนะ จดเอาเลยครับหลงไหมหลงไหม อาจารย์ยังหลงเองเลยทำเองหลงเองอยู่เนี่ย ฮานอยปกติ คงหลายนาทีแหละคลิปนี้ <laughs> จดเอานะครับเดี๋ยวขอก๊อปไปก่อนเดี๋ยวมันลืม <laughs> โอ้ยเนาะ หลงหลงลืมลืมใหญ่แล้วฮานอยพิเศษนะ ที่ในนี้มีฮานอยพิเศษ โอเคนะครับจดทันนะฮานอยพิเศษเดี๋ยวดูก่อนกี่นาทีแล้วเนี่ย7 นาทีกว่าแล้วไม่เป็นไรละลายนี่แหละฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอย ปกตินะครับจดทันนะ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติเด่นอะไร เมื่อกี้ลืมใส่5กับ6ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติ เด่นอะไร1 2 3นะครับเน้นที่2กับ3นะ1 2กับ3นะครับ2กับ3วินกับ6 7 9 0 6 7 9 0นะครับวินกัน กับ1อีกตัวหนึ่งนะวินไปกันนะครับ3 6 3 7 3 9เด้อ2 6 2 7 2 9เด้อ จดเอาเลยฮานอยปกตินะครับ ตามนี้แหละ เดี๋ยวให้เวลาจดอยู่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวขอทำ จดเอาเลยนะครับตามนี้นะครับ2กับ3นะ2กับ3 2กับ3 67901นะครับชุดวินนะ3663 3773 3993 2662 2772 2992นะครับเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้นะครับ ลำดับต่อไปเป็นฮานอย ก๊อปไว้แล้วใช่ไหม ฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP นะ VIP เด่นอะไร เด่น7กับ8กับ9นะ ขอเน้นที่7กับ8นะครับ7 8 9นะครับ7 8วินกับ0134 0134กับ9นะครับกันไว้นะครับ7อะไร70 71 73นะ70 71 73 7 73นะครับ80 81 83นะตามนี้เลยนะครับฮานอย VIP จดเอาเลยนะครับ ลูดวิ่ง7กับ8นะครับ7กับ8ส่วนชุดวิน78 0 1 3 4 9นะครับ ตามนี้เลยนะครับ70 07 71 17 73 37 80 08 81 18 83 38นะครับตามนี้นะโอเคเนาะ อาจารย์ก๊อปไปแล้วยัง หลงหลงลืมลืม โอ้ยุงมันมาตอม อะไรเนี่ย VIP ใช่ไหม มีแล้วยัง VIP อยู่ในนี้ โอเคนะครับจดทันอยู่นะจดไม่ทันก็ดูใหม่กันแล้วกัน ครับขอบพระคุณมากๆนะครับกี่นาทีแล้วโอ้11 นาที ขอให้โชคดีโชคดีแล้วกันนะครับขอให้ทุกคน ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ